เพื่อนๆ คลิปนี้ยังอยู่กับ บูกาติ เวรอน นะครับ สิบหกจุดสี่ อยู่นะครับ วันนี้เรามาวิ่ง drag กันแล้วกันเนาะ อ่า วิ่ง drag เดี๋ยวมีดาวน์โหลด Access นะครับ ไม่มากไม่มาก สิบเก้า เมก นะค่อนข้างนาน อ่า มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเดิมเนาะ กับสนามที่แล้วนะครับ บูกาติ เวรอน สิบหกจุดสี่ Grand Sport เนาะ Vitesse นะ ไปกันเลย ตัวนี้ผมใช้รถเดิมนะครับ จะไม่ได้ modify อะไร ดูซิว่าจะสู้ชาวบ้านเขาได้ไหม ผมขอใช้วิวหน้ารถแล้วกันนะครับ ไปครับ ไปครับ พยายามดูรอบนะครับ ที่การแข่งขันนะ ดูรอบเนาะ พยายามกดไปที่ perfect นะฮะ ถ้า perfect แล้วก็คือใช้ได้ ไปครับ perfect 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 เอาเลทซะงั้นเนี่ย perfect อ่ะ ไปครับ แม่คันแดงนี่น่าจะแรงนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าดีทีเหลวหรือเปล่า ไปตอนต่อครับ ไปครับ แม่ถ้าดีทีเหลวจริงๆคันแดงนี่ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะ ชนะไปแล้วนะครับ ทริคของการแข่งแดกเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ มันดูแค่ไฟเฉยๆ แล้วก็ในส่วนของ อ่า รอบที่ใช้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ทริคจะต้องไปกดที่คำว่า perfect shift แล้วก็หยุดนะครับ เราก็เปลี่ยนเกียร์ใหม่เท่านั้นเองเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทริคนี้ ทริปนี้คงจบไว้แค่ทริปสั้นๆแล้วกันนะครับ ส่วนทริปหน้า คลิปหน้าไปเจออะไรไปขับรถอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ